ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ Motto 95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทั้งคุณที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ช่องของเราก็จะพยากรณ์แบบเสี่ยงทายเป็นหลัก ซึ่งเป็นดวงพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ขอให้รับชมอย่างมีวิจารณญาณนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ผมทำงานดูดวงนี้คนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีลูกศิษย์ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วยใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นหัวข้อ random อีกเช่นเคยในหัวข้อที่ว่า ความโชคดีมหาศาลที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร็วๆนี้ว่ากันตามความเชื่อนะครับ เป็นการเสี่ยงทายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ว่ากันไปตามความเชื่อ ความโชคดีมหาศาลที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร็วๆนี้คืออะไรนะ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี2สำรับนะครับ ในการเปิดร่วมกันนะ ใช้ไพ่2สำรับในการเปิดร่วมกัน คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่เราจะใช้ไพ่2สำรับในการเปิดร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ โอเคทำใจสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะ นึกถึงครูบาอาจารย์ พระคุณบิดามารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะ แล้วก็หัวข้อวันนี้ก็คือความโชคดีมหาศาลที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร็วๆนี้นะครับ ความโชคดีมหาศาลที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร็วๆนี้ ใบแรกของวันนี้จะเป็นไพ่อะไรมาดูกัน โอ้สามเหรียญ Three of Pentacles คุณจะได้สังคมใหม่นะ สังคมใหม่มิตรใหม่เพื่อนใหม่ มีโอกาสพบปะสังสรรค์หรือแม้แต่การประชุมสัมมนา พูดคุยสร้างโปรเจกต์สร้างงานใหม่ๆ มีการพบปะผู้คนแน่นอน แล้วก็ ใดๆ คือสังคมคุณจะกว้างขึ้นนะครับ สังคมจะกว้างออกไปแล้วก็ โอ้สามดาบ Three of Swords สามดาบในที่นี้ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องอกหักรักคุด แต่เป็นเรื่องความเสียใจผิดหวังใดๆหรือเปล่า บางท่านอาจจะเพิ่งเปลี่ยนงานตกงาน หรือว่ามีความผิดหวังใดๆ เกิดความสูญเสียในครอบครัวญาติผู้ใหญ่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องเสียใจส่วนบุคคลนะครับ ผมยังมองว่าไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่แน่นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในดวงชะตา เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปก่อน เราจะยังไม่ด่วนสรุปนะครับ โอเคนะ แต่เอาเป็นว่าผมว่าคุณมีความผิดหวังบางอย่างอยู่ตอนนี้ ทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อไป โอ้ราชินีถ้วย Queen of Cups คุณเป็นคนใจดีนะครับ ตามพลังงานว่ากันตามหน้าไพ่นะ ตามตำราสากลราชินีถ้วยก็คือความที่เป็นคนใจดีมีเมตตา คุณเป็นคนน่ารักในสายตาคนทั่วๆไปใครๆส่วนใหญ่ก็ชื่นชมคุณนะครับ คนส่วนใหญ่ชื่นชมคุณอย่างไม่ต้องสงสัย ผมว่าคุณวางตัวดีแล้วตอนนี้เพียงแต่ว่าข้อติงนิดนึงของราชินีถ้วยเนี่ยบางทีอาจจะใจดีเกินไปนะอาจจะทำให้โดนเอาเปรียบได้อยู่เสมอๆเพราะคนบางคนเห็นว่าคุณใจดีเกินไปย้ำว่าบางคนนะที่อาจจะเอาเปรียบคุณได้ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาชื่นชมคุณนะคนส่วนใหญ่ชื่นชมคุณถ้าจะมีคนส่วนน้อยคิดไม่ดีกับคุณปล่อยเขา นะครับ แล้วก็ โอ้ชัดเลยพูดไปในขาดคำ7ไม้เท้า Seven of Wands คุณโดนบางคนเอาเปรียบจริงด้วย หรือถูกบางคนพูดจาลับหลังอยู่ ใส่ร้ายป้ายสีแบบนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าคุณจิตใจดีไงคุณเลยกลายเป็นเป้านิ่งคุณไม่ต้องกังวลนะครับนะไม่ต้องกังวลผมว่าจากนี้ไปมันอะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะ สามเหรียญใบแรกบ่งบอกชัดเจนว่าคุณมีโอกาสได้มิตรใหม่สังคมใหม่ การพบปะผู้คนแม้แต่การพูดคุยเปิดอกเคลียร์ใจกับใครบางคนอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะ เรายังไม่ด่วนสรุปนะครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้ผมว่าคุณเหนื่อยเรื่องคนมากคนมากความอะไรแบบนี้แล้วก็ ราชินีดาบ Queen of Swords คุณมี buddy ดีมีเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ดี ในขณะที่คุณเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวานสุภาพนุ่มนวลคุณจะมีคนแกร่งๆอยู่อีกหนึ่งคนที่คอยดูแลคุณอยู่ห่างๆไม่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครจะออกหน้าปกป้องคุณรับแทนคุณหรือไม่แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณอยู่ในสายตาคนคนหนึ่งที่เขาเป็นห่วงคุณมากและเขาคอยช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะทั้งต่อหน้าหรือลับหลังคนคนนี้ดีนะครับรักษาไว้ให้ดี เป็นมิตรแท้ได้เลย จะตีความว่าเป็นผู้ใหญ่คอย back up คอยสนับสนุนก็ได้นะหรือจะเป็นคนรุ่นเดียวกันก็ได้อายุไม่เกี่ยวแต่เอาเป็นว่าในขณะที่คุณกำลัง เป็นคนบุคลิกอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลจะมีคนที่แข็งแกร่งอีกคนหนึ่งคอย back up พยุงคุณอยู่ ประมาณนี้สบายใจได้เลยนะครับแล้วก็ โชคดีคืออะไรนี่ Empress The Empress ไพ่ตัวแม่ไพ่สุดยอดของความอุดมสมบูรณ์ออกมาถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงมาดูไพ่คลิปนี้วันนี้ใบนี้ตรงตัวคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับได้รับการยกย่องอย่างสูงสุดถ้าเป็นคุณผู้ชายมาดูคุณมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ได้รับการสนับสนุนจากสุภาพสตรีประมาณนี้ได้เลยนะอย่างที่ย้ำกันเสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ใช่ให้ผู้หญิงเลี้ยงแต่หมายความว่าจะมีโชคดีจากสุภาพสตรี ได้ลูกค้าเป็นผู้หญิงได้เจ้านายผู้หญิงเพื่อนร่วมงานผู้หญิงหรือโชคดีจากสุภาพสตรีแม้แต่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรแบบนี้ก็ดีและถ้าคุณผู้หญิงโดยตรงอันนี้ก็ชัดเจนเป็นไพ่เรียกว่าโอ้โหจักรพรรดินีสุดยอดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับรับไว้เลยนะครับคุณจะมีโชคชะตามีดวงชะตาที่สุขสบายมากขึ้นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ Empress นี่อีกอย่างหนึ่ง สำคัญเลยนะถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวมีโอกาสมีบุตรมีลูกนะครับนะแล้วแต่ความพร้อมนะแล้วก็ไปกันต่อนะครับ ใบต่อไปจะเป็นอะไรเป็นการเสี่ยงทายกันสดๆ โอ้สี่ถ้วย Four of Cups คุณไม่พอใจสิ่งใดหรือเปล่ามีอะไรมากระทบจิตใจหรือไม่อย่างไรหรือบางทีการวางแผนอนาคตการวางแผนชีวิตไว้แล้วบางอย่างมันยังไม่เป็นไปตามแผนอะไรแบบนี้ใจเย็นๆผมว่าทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น เมื่อกี้มี Empress แล้วนะสี่ถ้วยนี่บางทีอาจจะเหมือนกับคุณอยากได้อย่างนึงแต่มันยังไม่ได้คิดว่าอย่างนึงกลับได้อีกอย่างนึงอะไรแบบนี้เอาใจเย็นๆบางทีคนเราจะได้ดีเกินคาดนะครับ อยากได้อย่างนึงอาจจะได้ดีเกินคาดเป็นไปได้นะครับอย่าไปใจจดใจจ่อว่าฉันจะต้องได้สิ่งนี้ไองานนี้คนนี้เท่านั้นบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้เกินคาดตามความเชื่อเลยเอ้า ไปกันต่อนะครับแล้วก็ โอ้สี่ดาบ Four of Swords สี่ถ้วยสี่ดาบผมว่าคุณต้องการการพักผ่อนสักหน่อยนะช่วงนี้ที่ผ่านมาอาจจะมีความเครียดทั้งตึงเครียดร่างกายจิตใจความคิดจิตใจอารมณ์วิตกกังวลอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้แบ่งเวลาพักผ่อนส่วนตัวบ้างนะไม่ว่าจะเป็นพักกายพักใจออกไปเดินทางท่องเที่ยวหรือพักผ่อนอยู่กับบ้านเฉยๆนั่งๆนอนๆให้เกิดความผ่อนคลายทางจิตใจทางสมองแบบนี้ก็ได้เช่นกันหรือแม้แต่เป็นช่วงเวลาทบทวนตัวเองเพื่อ ค้นหาสิ่งที่เหมาะสมให้ตัวเองค้นหาสิ่งดีๆให้ตัวเองก็ได้เช่นกันนะครับบางทีคนเราอาจจะต้องการเวลาเงียบๆอยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนสิ่งดีๆดังกล่าวไปแล้วข้างต้นว่าคุณมักจะเจอปัญหามากคนมากความเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเวลาปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองบ้างคุณจะมีสมาธิที่ดีขึ้นอาจจะคิดอะไรดีๆออกก็ได้นะครับ ลองดูนะแล้วก็ โอ้โหสบายใจได้ราชาไม้เท้า King of Wands ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเจ้านายผู้บังคับบัญชาหรือแม้แต่พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ใดๆก็แล้วแต่คุณมี backup ที่ดีดังกล่าวไปแล้วข้างต้นว่าคุณไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแน่นอนคุณเป็นคนที่มี back ดีเพื่อนดีมิตรสหายดี buddy ดีไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้มีคนเป็นห่วงเป็นใยคุณคอยพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณพร้อมที่พยุงคุณในวันที่คุณผิดพลาดอะไรแบบนี้นะครับ ขอให้สบายใจได้เลย ความโชคดีกำลังมา ผมเชื่อตั้งแต่ไพ่ The Empress แล้วล่ะนะ เพียงแต่บางอย่างอาจจะยังไม่ถูกใจนัก ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ โอ้โห อัศวินถ้วย Knight of Cups จะมีมิตรใหม่ที่ดีนะมิตรใหม่ในที่นี้เราจะไม่ตีความฟันธงทันทีว่าเป็นคู่รักมีคนมาจีบอะไรแต่เราทำนายว่าคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดี อัศวินถ้วยเป็นได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายมิติ เป็นเพื่อนใหม่คนมาจีบก็ได้อะหรือจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือจะเป็นสังคมใหม่ๆดังกล่าวก็ได้มันสอดคล้องกับใบแรกเลยนะสอดคล้องกับ3เหรียญใบแรกที่ว่าคุณมีโอกาสพบปะสังคมใหม่ได้เจอผู้คนพูดคุยเจรจาอะไรต่างๆนานามันมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นไปได้ว่าคุณจะได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่กัลยาณมิตรที่ดีมีคนเข้ามาในชีวิตแน่นอนและเผลอๆอาจจะมีการมาจีบได้ด้วยในความเป็นอัศวินถ้วยไม่ธรรมดา ถ้าคุณรอคอยความรักความสัมพันธ์ดีๆอยู่คุณมีโอกาสมีคนมาจีบแต่ก็ไม่ต้องรีบนะครับขอให้ค่อยๆดูไปเดี๋ยวมาดูใบต่อๆไปซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมJudgment สบายใจได้โชคดีฟ้าประทานคำพิพากษาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากฟากฟ้ามาบ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับโชคดีใบนี้จริงๆเป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายถ้าทำดีมาโดยตลอดจะได้ดีแต่ถ้าทำผิดไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมเช่นกันแต่ผมทำนายดีเพราะใบแวดล้อมดีนะคุณจะมีความโชคดีอุดมสมบูรณ์สิ่งที่รอคอยมีโอกาสสมหวังตามปรารถนาแบบนี้หรือได้ดีเกินคาดดังกล่าว อยากได้10อยากได้100สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้หลักพันหลักหมื่นเลยแบบนี้อยากได้หมื่นได้แสนได้ล้านแบบนี้เป็นไปได้ตัวเลขนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะครับในชีวิตจริงอาจจะเป็นสิ่งอื่นๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเสมอไปนะ มาดูกันต่อ Judgment มาหายห่วงละเอาอีกอย่างหนึ่ง Judgment นี่ถ้าคุณรอคอยความสัมพันธ์นี่มันเป็นไพ่ของการมั่นหมายตกลงคบหาดูใจก็ได้เช่นกัน ถ้าสอดคล้องกับอัศวินถ้วยเมื่อกี้เป็นไปได้ว่ามีโอกาสที่มิตรใหม่จะมากระชับความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วก็ได้เช่นกันอยู่ที่บริบทของแต่ละท่านนะครับนะ การเสี่ยงทายนี้สามารถตีความได้หลากหลายไม่ต้องยึดติดดูสบายๆรับเอาสิ่งดีๆไว้นะครับ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้เป๊ะๆสิ่งดีๆมาจริงๆ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สากลออกมาแล้วไม่ธรรมดาวันนี้สบายใจได้หายห่วงไม่ว่าไพ่แวดล้อมจะดีมากดีน้อยอย่างไรมี The Sun การันตีอยู่ดวงคุณดีแน่นอนสอดคล้องกับหัวข้อวันนี้ที่ว่าจะมีความโชคดียิ่งใหญ่ความโชคดีมหาศาลที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดให้คุณตามความเชื่อน้อมรับไว้นะครับผมรับด้วยคนอ่ะมาเรามาโชคดีไปด้วยกัน The Sun มาแล้วนับจากนี้ไปไม่ว่าไพ่อะไรจะออกมาก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะครับโอเคดีงาม สุดยอด บันทึกไว้เลย The Sun ออกมาแล้ววันนี้ แล้วก็ ไปกันต่อ สบายๆนะครับแล้วก็ โอ้8ถ้วย Eight of Cups โอเคชัดเจนเมื่อกี้มี The Sun แล้วคุณไม่ต้องห่วงนับจากนี้ไปจะมีแต่ความโชคดี8ถ้วยมาแนะแนวแนะนำว่าอะไรที่เกินกำลังอะไรที่แบกไว้นานเกินกว่าเหตุแล้วไม่เกิดประโยชน์ใดๆเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีหรือเป็นสิ่งที่เอาเป็นว่าเกินกำลังอ่ะขอให้ปล่อยวาง move on ซะแล้วเดินหน้านะครับมุ่งไปข้างหน้า เรียกว่าไม่ต้องหันหลังกลับไปมองอดีตมากมายจริงอยู่ว่าคนเราไม่สามารถลบเลือนอดีตได้เพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วแต่อย่าเอามาจำฝังใจอย่าให้อดีตทำร้ายตัวเองใช้อดีตเป็นบทเรียนได้แต่อย่าให้อดีตทำร้ายตัวเองนะ move on แล้วจะดีนะขอให้เชื่อมั่นใน The Sun เมื่อกี้นะ ขอให้เชื่อมั่นใน The Sun นะครับแล้วก็ ดีงามวันนี้ The Sun ไม่ได้ออกบ่อยๆไม่ได้ออกง่ายๆออกมาทีไรโชคดีเมื่อนั้นตามความเชื่อ โอ้โห ราชินีไม้เท้า Queen of Wands เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตอนแรกมันมี King of Wands ไปแล้ว นี่ทั้ง King of Wands Queen of Wands มีความเป็นคู่ไม่ธรรมดา คนที่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ คุณมีโอกาสเจอคู่แมทช์คู่ที่เหมาะสมกับคุณประมาณนี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องคนรักคู่ครอง แปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่อย่างดีเยี่ยม การงานพัฒนาก้าวหน้าอย่างยอดเยี่ยม ทุกอย่างที่คาดหวังไว้จะบรรลุตามวัตถุประสงค์แบบนี้ ทั้ง King ทั้ง Queen of Wands ออกมาไม่ธรรมดาโดดเด่นมากเรื่องการงาน ถ้าคาดหวังการงานการเจริญเติบโตทำธุรกิจอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่ถ้าคาดหวังความสัมพันธ์มีโอกาสได้คู่ เอ้ยไม่ธรรมดานะครับ ไปกันต่อวันนี้ดีจังเลยพลังงานสุดยอด อุ่นใจตั้งแต่ The Sun ออกมาแล้ว มี The Sun หายห่วง ใบนี้เป็น ครอบจักรวาลนะครับ ไปกันต่อนะ โห สวยงามสองไม้เท้า Two of Wands ความคาดหวังได้ถึงอนาคตที่ดี ตามหัวข้อวันนี้ความโชคดีมหาศาลที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณคาดหวังอนาคตใด ๆ ไว้ คุณจะได้เกินคาด ขอให้มองการไกล อย่าไปยึดติดอดีตดังกล่าวเมื่อกี้ มองการไกลเข้าไว้แล้วขอให้เชื่อมั่นศรัทธานะครับ คุณจะมีเรียกว่าความก้าวหน้ามีอนาคตที่ดีได้อย่างแน่นอนไปกันต่อเลยนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ดวงดีแน่นอน แม้จะเป็นการเสี่ยงทายแต่การที่เราได้มาดูร่วมกันในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สองเหรียญ Two of Pentacles ใบนี้ตีความได้หลายอย่าง แต่ตามบริบทนี้เท่าที่เห็นนะ ณ เวลานี้ผมตีความว่าคุณจะมีโชคดีไม่จบไม่สิ้น มีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างไม่สิ้นสุด การหมุนเวียนของพลังงาน 2 เหรียญ Infinity นะครับนะเป็นตัวแทนของการหมุนเวียน สิ่งนั้นเข้ามาสิ่งนี้ออกไป สิ่งนั้นเข้ามาสิ่งนี้ออกไปทำนายถ้าเป็นการเงินก็คือมีรายรับรายจ่ายที่สมดุลลื่นคล่องก็ได้ เงินไม่ขาดมือก็ได้นะครับ ชีวิตที่กินดีอยู่ดีแบบนี้สุขสบาย ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็เรียกว่าค่อนข้าง balance ชีวิตจะค่อนข้างสุขสบาย ไม่ต้องไปกังวลเรื่องใคร ไม่ต้องไปคิด ว่าใครจะมาดีมาร้ายอะไร คุณจะมีชีวิตที่ลอยตัวเหนือปัญหาได้ ลอยตัวเหนือปัญหาไม่ใช่แปลว่าหนีปัญหา แต่หมายความว่าคุณจะมองโลกด้วยสายตาที่เป็นจริงเป็นธรรม เข้าใจโลกเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น แล้วคุณจะไม่วิตกกังวลอะไรแบบนี้ แต่ที่แน่ๆคือสรรพสิ่งทั้งหลายในชีวิตคุณจะมีการหมุนเวียนอย่างสมดุล balance ดีมากๆนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานวันนี้ดีดีดีงาม Strength ไพ่สิงโตออกมาอีกแล้ววันนี้มาจนได้นะครับไม่ได้ออกนานแล้วนะใบนี้ผมชอบมากใบนี้น่ารักสิงโตเชื่องเชื่องกับหญิงแกร่งไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่พลังงานใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายทุกปัญหาจะได้รับการแก้ไขคุณเอาอยู่ประมาณนี้ นี่คือเรื่องทั่วไปในเรื่องการงานการใช้ชีวิตนะครับเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะแต่ถ้าตีความเรื่องความสัมพันธ์แปลว่าคนรักของคุณจะเรียกว่าอยู่ในโอวาทคุยกันรู้เรื่องถ้าใครเคยทะเลาะกันงองแงงหงุดหงิดใส่กันปัญหาจะคลี่คลายคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับหรือเป็นตัวแทนของคนราศีสิงห์ก็เด่นนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือฝั่งคนที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือคนที่จะนำโชคดีมาให้คุณก็ได้เช่นกัน วันนี้เรายังไม่ได้กล่าวถึงธาตุราศีมากนักเพราะว่าไม่อยากให้ไปยึดติดมากมาย ถ้าจะให้พูดถึงบ้างก็นะธาตุไฟเด่นธาตุน้ำเด่นวันนี้นะไฟเมษสิงห์ธนูน้ำมีนกรกฎพิจิกเด่นแต่จะเป็นธาตุใดก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นเพราะนี่คือการดูแบบเสี่ยงทาย random นะครับนะ รับไว้แต่สิ่งดี โชคดี ดีตั้งแต่ The Sun ละขอให้เชื่อมั่น นะครับดีว่าดีถ้าไม่ดีจะหาวิธีแก้ไขให้ โหดีแน่นอนดีว่าดีอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles มีโชคลาภมีโชคดีทางการเงินเข้ามานะท่านที่ลงทุนลงแรงสร้างกิจการสร้างงานใดไว้จะได้เงินตามที่ตกลงนะ ตามที่ตกลงกันไว้ใครที่รอคอยเงินใดๆอยู่มีโอกาสได้แม้แต่การที่ลูกหนี้ที่หายไปนานจะนำเงินมาคืนแบบนี้โดยไม่คาดฝันอาจจะเป็นการคืนทั้งหมดหรือคืนบางส่วนทยอยคืนแบบนี้ก็ได้เช่นกันหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคุณจะมีโอกาสได้รับช่องทางทางการเงินใหม่ๆเจออาชีพใหม่เจอเรียกว่าโอกาสทางการเงินใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้อาจจะไม่เด่นเรื่องการเสี่ยงโชคนะต้องทำงานแลกมาเหนื่อยก่อนถึงจะได้เงินแต่คุ้มค่าแน่นอนประมาณนี้เดี๋ยวมาดูอีกสักใบนะครับ แล้วเราจะได้ไปสำรับ2กันโอ้โหราชาถ้วย King of Cups ไม่ธรรมดา วันนี้ตอนแรกมีราชินีถ้วย มีราชาถ้วยไพ่คู่อีกแล้วถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์อยู่โอกาสได้คู่วันนี้สูงมากมีทั้งคิงถ้วยควีนถ้วยมีทั้งคิงไม้เท้าควีนไม้เท้าวันนี้ความสัมพันธ์โดดเด่นอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักเชิงชู้สาวเชิงคู่ครองก็จะเป็นความสัมพันธ์ฉันกัลยาณมิตรที่ดีคุณจะได้เพื่อนซีเพื่อนที่เข้าใจเพื่อนรู้ใจมากมายแบบนี้ก็ได้และอีกอย่างที่แน่นอนคือคนจะมีคนใจดีเข้ามาในชีวิต มาส่งเสริมดวงชะตากันในหลายๆด้านนะครับโดดเด่นมากวันนี้การงานการเงินโดดเด่นมาเลยคาดหวังความสัมพันธ์ก็พอได้เดี๋ยวเรามาเปิดสำรับ2เพิ่มเติมกันนะว่า ไพ่สำรับ2อยากบอกอะไรเพิ่มเติม มาขยายความดูซิว่าจะมีพลังงานใดที่จะออกมาเป็น double 2เท่าหรือไม่ เรามา double check กันนะครับพลังงานวันนี้นะขอไพ่สำรับ2ออกมาให้ดูอย่างแม่นๆเลยนะครับผม โอ้โห ดีงามไหมล่ะ7ถ้วย Seven of Cups โชคดีมหาศาลกำลังมาในรูปแบบของตัวเลือกที่หลากหลาย คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างหลากหลายมากมายเลือกดีๆก็แล้วกัน ผมเชื่อมั่นว่าคุณจะมีสัญชาตญาณบางอย่าง มีความสามารถมีญาณหยั่งรู้บางอย่างในตัวคุณเอง ไม่ว่าตัวคุณจะรู้ตัวเองหรือไม่ แต่คุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกสิ่งใด จะมีทางเลือกดีๆมากมายเข้ามาให้เลือกเอารับไว้เลยนะครับ โอเคไปกันต่อนะ โอ้โห The Fool สบายใจใบนี้สบายอกสบายใจมาเลย The Fool ลันลาเฮฮาปาร์ตี้ใช้ชีวิตได้แบบที่อยากจะใช้ ไม่ได้หมายความว่าสำมะเลเทเมาหรือประมาทนะครับ ใบนี้ถ้าจะตีความแบบนั้นมันไม่ใช่บริบทนี้ บริบทนี้ผมมองว่าคุณจะเป็นอิสระจากพันธนาการปัญหาทั้งหลายที่เคยมีมา ถ้าเคยติดขัดใดๆจะมีทางออก ถ้าเคยรู้สึกว่าชีวิตมันเชื่องช้าเหลือเกิน จากนี้ไปจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณทำงานหนักเกินไป คุณจะได้มีเวลาพักผ่อน สอดคล้องกับ4ดาบตอนแรกนะที่บอกว่าหาเวลาพักผ่อนบ้าง เวลาพักผ่อนมาแล้วความเป็น The Fool พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ ตามความเหมาะสม เตือนนิดเดียวว่าอย่าประมาทอย่าลันลาเกินไป ให้อยู่ในกรอบอันพอดีนะครับถ้ากินดื่มก็เอาแต่พอดีอะไรประมาณนี้ความหมายของ The Fool ให้คุณมากกว่าให้โทษนะครับ ประมาณนี้ไปกันต่อนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จะมีไพ่ double หรือไม่มาลุ้นกันนะครับวันนี้นะ โอ้โหหนึ่งถ้วย Ace of Cups ไพ่ความสัมพันธ์มาแล้วอ้าวจากที่ตอนแรกเราเน้นกันเรื่องการงานการเงินชีวิตทั่วไป ความสัมพันธ์ดีปานกลาง เมื่อหนึ่งถ้วยออกมา Page of Cups ค่อนข้างฟันธงได้แล้วว่าความสัมพันธ์ก็เด่นไม่น้อยหน้าเรื่องอื่น มีโอกาสได้มิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่แม้แต่ความรักใหม่แฟนใหม่เอารับไว้เลยนะหนึ่งถ้วยผมรับด้วยคนประมาณนี้นะครับ ดีงามตั้งแต่อัศวินถ้วยเมื่อกี้นี้แล้วมีหนึ่งถ้วยออกมาการันตีเพิ่มเติมแปลว่าคุณได้มิตรใหม่แน่นอน ถ้าคุณเคยมีปัญหากับสังคมเก่าๆคนเก่าๆลืมไปได้เลย move on ได้เลยนะจำ8ถ้วยเมื่อกี้ได้ไหมที่ผมบอกว่าให้ move on อดีตซะ คุณจะเจอสิ่งใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆมาแล้วรับไว้เลยนะครับแหมไม่ธรรมดา ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์หนึ่งถ้วยนี้ตีความว่าเป็นหุ้นส่วนก็ได้ หุ้นส่วน buddy ใหม่ๆกัลยาณมิตรดีๆก็ได้เช่นกัน เอาเป็นว่าเจอคนดีแน่นอน คนที่คู่ควรด้วยโอ้โห double ครับ Queen of Cups ราชินีถ้วยมาแล้ว double double วันนี้ไพ่สองสำรับปรากฏราชินีถ้วย2ใบ Queen of Cups ออกมา2ใบโดดเด่นคุณจะเป็นที่รักของผู้คนมากขึ้นไปอีก double ทวีคูณที่ผ่านมาผู้คนนิยมชมชอบคุณอย่างไรคุณจะได้รับความนิยมชมชอบมากขึ้นเป็นที่รักมากขึ้นไปอีกประมาณนี้โอเคไปกันต่อดีงามวันนี้ไพ่ double ออกมาแล้วนะไม่ธรรมดา จะมี double อีกไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไปกันต่อ โอ้ The Hangman ไม่ต้องกลัว Hangman Hangman บ่งบอกถึงว่าลึกๆคุณยังมีความกังวลในใจอยู่ ต่อให้สถานการณ์จริงจะดีงามอย่างไร แต่ลึกๆคุณยังแอบกังวล ขอให้คุณพยายามทำใจให้สบายๆ ลดความกังวลลงแล้วทุกอย่างจะดีนะครับ คุณไม่ต้องกลัวนะ หรือถ้ารอคอยอะไรมันนานๆนานแสนนานแล้วเนี่ยนะ ถ้ารอคอยอะไรมาเนิ่นนานเนี่ยมันจะคลี่คลายได้ อย่าลืมว่าวันนี้มี The Sun ไปแล้ว มี The Sun ไปแล้ว ไม่ต้องกลัวใบอื่น นะครับ ไม่ว่าไพ่ อย่าง Hangman อย่างเงี้ย มันเป็นการถูกแขวน การถูกแช่แข็งหรือการรอคอยอันเนิ่นนาน คุณไม่ต้องกลัว แปลว่ามันจะคลี่คลายนะในบริบทนี้มาดูกันต่อนะครับ โอ้โห Double Strength ยินดีด้วยนะครับ Strength 2ใบวันนี้ สิงโต2ใบ เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ง่ายยิ่งกว่าใดๆ Double Strength วันนี้ไม่ธรรมดา เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย การงานการเงินหรือปัญหาใดจะถูกคลี่คลายได้อย่างแน่นอน มีความโชคดีครั้งใหญ่เข้ามาอย่างไม่คาดคิด สิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้นะ ตามวาสนาตามบุญบารมีแต่ละท่านน้อมรับไว้เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้แน่นอนตามความเชื่อ ส่วนถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์จะทำนายว่าคุณได้คู่ดีแน่นอน มา Strength ก็ double วันนี้ไม่ธรรมดา มาดูกันอีกสัก 2-3 ใบ เดี๋ยวก็คงปิดได้แล้ววันนี้นะครับนะ ดวงดีขนาดนี้ไม่ต้องไปดูเยอะมากมาย เดี๋ยวจะเยินเยอะ ขออีกสักใบ 2 ใบ โอ้โห Wheel of Fortune โชคดีมาแล้ว Wheel of Fortune ไพ่กงล้อโชคชะตาตามปกติใบนี้ใบเดียวเป็นได้ทั้งโชคดีและโชคไม่ดีหมุนวนสลับกันไปตามชีวิตคนเรานะครับ คนเราไม่อาจดวงดีตลอด แล้วก็ไม่ได้ดวงแย่ตลอด จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามจังหวะเวลาแต่บริบทนี้ไพ่ดีมากมายและมีทั้ง The Sun วันนี้มี The Sun กับ Wheel of Fortune คุณอยู่ในช่วงเวลาที่โชคดี ดวงขึ้นฟ้าเปิดดวงเปิด อุปสรรคกำลังคลี่คลาย ใครเคยลำบากมาจะลืมตาอ้าปากได้แก้ไขปัญหาได้กำลังก้าวเข้าสู่ความโชคดีรับไว้เลยนะครับ ตามความเชื่อนะครับ ย้ำว่านี่คือการเสี่ยงทายไม่อาจตรงกับทุกท่าน แต่ตามหน้าไพ่ยืนยันทำนายไปตามไพ่ตามตำราสากลเราไม่ได้พูดขึ้นมาเอง The Sun กับ Wheel of Fortune โชคดีมาแล้วรับไว้เลยนะ โชคดีไปด้วยกันนะครับอ่ะขออีกสักใบนะครับ เพื่อตอกย้ำความโชคดีวันนี้ ดูซิว่าจะมีไพ่ double ออกมาอีกหรือไม่ โอ้สองเหรียญ double ไม่ธรรมดาวันนี้เอ้ย สองเหรียญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มีสองเหรียญนี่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  วันนี้ไพ่สองสำรับก็ได้สองเหรียญ Two of Pentacles สองใบ double สองเหรียญแปลว่าอะไร แปลว่าการหมุนเวียนสิ่งต่างๆ ในชีวิตคุณจะเป็นไปด้วยความราบรื่นอย่างยิ่ง รับไว้เลยนะครับ โอเค ไปกันต่อ ขออีกสักใบนะ จริงๆก็อาจจะพอได้แล้วแต่อยากจะรู้อีกสักใบ เผื่อได้ double อีกสักใบก็ยังดี ไม่แน่ไม่แน่ไม่ต้องซีเรียส สบายใจได้แล้ววันนี้โชคดีมหาศาลกำลังมาน้อมรับไปด้วยกันนะครับผมรับด้วย <laughs> โอ้โห พอละไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้ววันนี้ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ใบนี้ออกมาเป็นไพ่อภิมหาเศรษฐีไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดเพราะนี่คือพลังงานรวมนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครราชินีเหรียญถ้าเป็นตัวคุณเองใบนี้บ่งบอกว่าคุณจะได้รับความโชคดีทางการเงินมีโอกาสพลิกฟื้นชีวิตพลิกโชคชะตาดีขึ้นเรียกว่าถ้าเคยลำบากมาจะลืมตาอ้าปากได้ถ้าสุขสบายอยู่แล้วจะสุขสบายยิ่งขึ้นตัวคุณเองที่จะกลายเป็นราชินีเหรียญไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับในความหมายที่1จะมีความร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นโดยลำดับอย่างมีเหตุผลนะไม่ใช่จู่ๆนอนหลับตื่นมารวยเลยก็ไม่ใช่นะครับอันนั้นก็จะเกินจริงไปสักหน่อยอันนี้คุณต้องมีเหตุนะมีเหตุถึงจะมีผลลงทุนลงแรงทำกิจการสร้างงานขยันขันแข็งมาแบบนี้ทำบุญกับบิดามารดาเป็นคนกตัญญูทำความดีมาโดยตลอดคุณจะโชคดีร่ำรวยมากขึ้นคุณจะร่ำรวยมากขึ้นอะไรแบบนี้หรืออีกอย่างหนึ่งก็เป็นนารีอุปถัมภ์อีกแบบหนึ่งก็ได้ตอนแรกที่มี Empress ไป Empress ด้วยราชินีเหรียญด้วยรวยยิ่งกว่ารวยไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายถ้าคุณผู้หญิงมาดูโดยตรงคุณจะได้รับการยกย่องยกระดับฐานะขึ้นอย่างชัดเจนถ้าคุณผู้ชายมาดูนารีอุปถัมภ์แน่นอนนะครับเจ้านายผู้หญิงดีเพื่อนผู้หญิงดีได้ภรรยาดีแฟนดีอะไรแบบนี้ประมาณนี้โอเคจะเปิดเพิ่มไหมหรือจะพอแค่นี้เพิ่มไหมเพิ่มไหม สักใบเนาะสักใบเนาะ อยากรู้เนาะ <laughs> อยากส่งท้ายสักใบส่งท้าย เพลินๆนะครับเสี่ยงทายกันพลังงานดีขนาดนี้จริงๆพอแล้วก็ได้แต่อีกสักใบนะ <laughs> เพื่อความเข้มข้น เพื่อมี double ออกมาอีก โอ้โห คุ้มค่า พอละพอจริงๆแล้วใบนี้ไม่ต้องเปิดละ The Star ลาภยศเงินทองชื่อเสียงสรรเสริญมาเต็มความโด่งดังคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นในทางการงานการเงินเอาว่าคุณจะโดดเด่นมากขึ้น ไม่ว่าคุณทำสิ่งใดอยู่นะพยายามออกสื่อตามความเหมาะสมสมัยนี้เรามีสื่ออยู่ในมือใช้ให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ยิ่งเป็นที่รู้จักคุณจะยิ่งเจริญก้าวหน้าหรือในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณที่ผมทำนายไว้แล้วนะมิตรใหม่กัลยาณมิตรแฟนใหม่อะไรก็แล้วแต่เพื่อนใหม่คุณจะได้เจอคนดีคนรูปร่างหน้าตาดีคนมีชื่อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตหรือชีวิตจะถูกยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งได้รับสังคมใหม่ที่เฉิดฉายเอ้ารับไว้เลยนะครับประมาณนี้อ่ะพอสมควรแล้ววันนี้อิ่มเอมกันทั่วหน้านะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ